สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเกมนะครับอ่าเป็นเกมที่เกี่ยวกับฟุตบอลนะครับ ชื่อเกมว่า Fantasy Premier League ครับ ซึ่งเป็นเกมที่ จะอิงกับ อ่าคือคือเป็นเกมที่เราจะต้องอ่าเล่นโดยการอิงกับ การแข่งขันพรีเมียร์ลีกนะครับของอังกฤษนะครับในแต่ละสัปดาห์ครับ ซึ่งเกมตัวนี้เนี่ย ก็มีมาหลาย หลายปีแล้วนะฮะ ผมเองก็เล่นมาประมาณ สาม ปีได้แล้ว แต่ว่า ก็ยังมีหลายคนที่ไม่รู้จักหรือบางคนอาจจะเคยได้ยิน แต่ก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะเกมนี้มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง ต้องบอกว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่เล่นกันทั่วโลกนะฮะ แล้วก็คนเล่นเนี่ยเยอะมากนะครับ ลักษณะเกมก็จะเป็นเกมที่ ในแต่ละ week นะครับ เราจะต้องเลือกนักเตะนะครับเหมือนเลือกทีมเหมือนคล้ายๆว่าเลือก Dream Team นะฮะที่เราคิดว่าในใน week นั้นเนี่ย อ่า เขาจะทำคะแนนได้ มากที่สุดนะ ส่วนวิธีการนับคะแนนเนี่ยผมก็จะมาบอกอีกทีนะว่าว่าว่ามันต้องเป็นยังไงฮะตอนนี้ผมจะอธิบายคร่าวๆก่อนนะฮะในลักษณะของตัวเกมนี่ฮะก็คือเกมเนี่ย มันจะให้เราเลือกนักเตะนะครับทั้งหมด สิบห้า คนนะครับ ก็จะมีประตูผู้รักษาประตู สอง คน กองหลัง ห้า คน แล้วก็ กองกลาง ห้า คน กองหน้าอีก สาม ทั้งหมดก็เป็น สิบห้า คนนะแต่ว่าเราก็จะต้องเลือกเป็นตัวจริงตัวสำรองอีกนะฮะก็คือตัวจริงก็คือ สิบเอ็ด คนนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรายละเอียดก็จะมาบอกอีกที ทีนี้ เกมตัวนี้นะครับ ก็ จะเป็นเกมที่ก็อยากจะบอกว่ามันเป็นเกมที่ค่อนข้างจะต้องวางแผนนิดนึงนะฮะ ผมมีความรู้สึกว่ามันจะคล้ายๆกับการ การเล่นหุ้นเลยนะฮะคนคนที่เคยศึกษาเรื่องหุ้นเนี่ยผมว่าเล่นเกมนี้จะสนุกนะฮะทีนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยว คือเกมเนี้ย จริงๆมันสมัครเมื่อไหร่ก็ได้นะในในระหว่างตั้ง จนกว่าพรีเมียร์ลีกมันจะจบฤดูกาลนะแต่ว่า ถ้าเราสมัคร ตั้งแต่ต้นฤดูกาลมันก็จะสนุกนะครับเพราะว่า เพราะว่าเราจะได้เริ่มเล่นตั้งแต่ week แรกเลยนะฮะซึ่ง พรีเมียร์ลีกก็ใกล้จะเตะแล้วนะครับจริงๆผมก็อยากจะทำไอ้คลิปวิดีโอตัวนี้แนะนำนี่ตั้งนานแล้วนะแต่ว่า เนื่องจากว่างานที่ทำเนี่ยโอ้โหเยอะ ทีนี้ผมมาทำนี่มันก็โอ้โหใกล้ใกล้จะถึงวันที่พรีเมียร์ลีกเนี่ยจะเตะแล้วนะฮะ ก็คือพรีเมียร์ลีกน่าจะเตะวันที่สิบสองหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะครับ อ๋อวันที่สิบเอ็ดครับซึ่งคู่แรกเนี่ยเป็นอาร์เซนอลกับเลสเตอร์นะฮะ โอ้โหนี่มันใกล้มากเลยนะโอเคฮะ ทีเนี้ย อันดับแรกเนี่ย ผมก็เลยคิดว่า ทุกคนอ่าตอนเนี้ย ยังยังยังไม่ต้องสนใจระบบมันมันมากนะฮะเดี๋ยวผมจะค่อยๆมาอัพให้ให้ทีละนิดทีละหน่อยนะครับแต่ตอนเนี้ย ถ้าใครมีเพื่อนนะอยากให้ชวนมาเล่นนะครับ ยิ่งเรามีเพื่อนเยอะๆเนี่ยเราเล่นแล้วมันก็จะสนุกนะ เพราะว่าพอพอเราสร้างทีมขึ้นมาปุ๊บเราก็ไปจอยในลีกอะไรเงี้ยนะครับ เราเล่นกันหลายๆคนเนี่ยก็จะสนุกแล้วก็เดี๋ยวผมเองก็จะ สร้างลีกขึ้นมาลีกหนึ่งนะฮะแล้วก็ผมก็จะแปะลิงก์อ่าแปะแปะ ไอ ดี ไว้ข้างล่างนะฮะโอเคครับ ทีเนี้ยอันดับแรกเลยก็คือ ทุกคนต้องสมัครก่อนนะครับ ต้องเข้าไปสมัคร ทีนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำวิธีสมัครก่อนนะครับ เดี๋ยวเรื่องกติกาค่อยว่ากันทีหลังอย่างน้อย อย่างน้อยแค่ว่าทุกคนได้สมัครเกมนี้นะฮะ แล้วก็ไปเลือกตัวผู้เล่นนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยว ไปดูวิธีสมัครกันเลยครับ โอเคครับ ทีนี้อ่าวิธีสมัครอันดับแรกเลยนะครับ ให้เรา เข้าไปที่เว็บนี้ครับ อ่าเนี่ยฮะ fantasy premier league dot com เนี่ยนะฮะ หรือพิมพ์เข้าไปใน Google มันก็จะ ขึ้นมาแล้วเราก็คลิกเลือกเข้าไปนะฮะ ทีนี้ครับ อ่า เรายังไม่มีอ่า user ไอ ดี นะครับ เราก็มาที่นี่ครับ สมัครนะครับ ตรงนี้ครับ กดไปเลยครับ sign up now นะครับ พอเรากดเข้ามานะครับ ก็รอแป๊บนึงฮะนี่ฮะ คือในการสมัครนะฮะมันจะมีอยู่สาม step นะครับ โอเคครับ step แรกเลยก็คือเป็นให้เรากรอกพวกข้อมูลของเราเนี่ยครับ ชื่อนะครับ ก็ใส่ชื่อเราไปครับ ครับ last name นะครับ ก็ นามสกุลนะครับ อีเมลนะฮะ ก็เป็นอีเมลสำหรับ ที่เราจะใช้ในการสมัครนะครับ ผมคงไม่ได้บอกอะไรละเอียดมากนะ ผมว่าเกมนี้ คนที่เล่นน่าจะต้องเป็นคนที่แบบ รู้เรื่องหน่อยนะฮะ เพราะว่าถ้าเด็กๆที่แบบไม่ค่อยเข้าใจอะไรก็ ก็คงจะเล่นได้สักพักก็คงจะจะเบื่อนะฮะ โอเคฮะ password ครับ password นี้เป็น password ที่เราจะใช้สำหรับเข้าเกมนะฮะ ไม่ใช่ password อีเมล เราก็ใส่ไปครับ ข้อมูลครับ เพศครับ วันเดือนปีเกิด ก็ใส่ไปเลยครับ ประเทศครับ ก็เราอยู่ประเทศไหนก็ใส่ประเทศนั้นแหละครับ หรือใครจะอยากใส่ประเทศอื่นก็ก็ก็คงไม่มีผลอะไรครับ โอเคครับ แล้วก็กด next ครับ นี่ก็จะเข้ามาหน้าที่สองครับ อันนี้ก็จะเป็น your favorite ครับ อันนี้อันแรกเนี่ย <coughs> ทีมที่เราชอบนะครับ ก็ เราก็เลือกได้เลยครับ <laughs> ตามที่เราชอบครับ สำหรับผมก็ผมเป็นแฟนนิวคาสเซิลนะครับ เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับ ตกชั้นไปสองรอบแล้ว แล้วก็เราต้องการ ที่จะ ติดตามนะฮะ อันนี้ทีมอื่นๆด้วยไหมอะไรนะฮะ สมมติครับเนี่ย คือไอการที่เรากดติดตามตัวเนี้ย เวลาที่มันอัปเดตข่าวสารข้อมูลของของทีมเหล่านี้นะครับ มันก็จะไปไปขึ้นที่หน้า home นะฮะใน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  ในเว็บเกมของเราเนี่ยนะฮะ หรือถ้าใครจริงๆมันมีแอปด้วยนะฮะ ถ้าใครจะโหลดแอปมาเล่นอันนี้ก็ก็ได้นะครับ คือจะติ๊ก ผมไม่แน่ใจว่ามันให้ติ๊กหมดได้หรือเปล่านะ น่าจะได้นะฮะ เนี่ยฮะ เราก็ติ๊กตามใจเราเลยอะไรเงี้ย นี้ พอเราติ๊กเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ เราก็กดไปฮะ ตรงนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับ เป็นการติดต่อทางอีเมลนะฮะ <laughs> ตามที่ผมเข้าใจก็คือส่วนใหญ่ผมจะไม่ติ๊กนะฮะ เพราะว่าผมไม่อยากให้มันส่งอะไรเข้าไปในเมล ก็ผมก็จะไม่ไม่ติ๊กอะไรเลย <laughs> แล้วก็ ตรงนี้ครับ กดยอมรับนะครับ ติ๊กตรงนี้ครับ I have read and agree to the term and condition นะครับ จากนั้นก็กดตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเรามีอะไรที่อยากแก้ไขก็ให้กดตรงนี้ย้อนกลับไปครับ แต่นี้เราถ้าเราไม่ได้ต้องไปแก้อะไรแล้วก็กดตรงนี้เลยครับ complete registration นะครับ ตรงนี้ก็ no thank ก็ได้ฮะ อืม อ๋อ โอเค ทีเนี้ยพอเราสมัครจนเรากดตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะ ก็ให้เราเข้าไปยืนยันอีเมลนะฮะ ซึ่ง อ่าพอเรายืนยันอีเมลปุ๊บ เราก็จะกลับเข้ามาล็อกอินได้นะฮะ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้หลังจากเรากรอกสมัครเรียบร้อยนะครับ เราก็เข้ามายืนยันอีเมลนะครับ ยืนยันเขานะครับ เข้ามาในเมลของเรานะครับ แล้วก็ ดูที่ทาง แฟนตาซีพรีเมียร์ลีกส่งมาให้นะครับ เรากดตรงนี้ครับ Activate Account นะครับ โอเค เนี่ยครับ มันก็จะเด้ง เข้ามาหน้าแฟนตาซีให้เรานะฮะ กดล็อกอินเลยก็ได้ครับ อืม อ่า ทีนี้นะครับ พอเราล็อกอินเข้ามาปุ๊บ เนี่ยฮะ มันจะเป็นหน้าตาโล่งๆแบบนี้เลยนะฮะ มันจะยังไม่มีตำแหน่งอะไรเลย ซึ่งเกมเนี่ย อ่า จะกำหนดเงินมาให้เรานะฮะ ทั้งหมด หนึ่งร้อย ปอนด์นะฮะ อ่า ไอสัญลักษณ์ตัวนี้ผม มันน่าจะ อ่า เป็นสัญลักษณ์ปอนด์นะฮะ หนึ่งร้อย ปอนด์นะฮะ แล้วก็เลือกนักเตะได้ทั้งหมด สิบห้า ตำแหน่ง ทีนี้ ถ้า ใครไม่อยากเลือก มันก็มีวิธีง่ายๆครับ กดเนี่ยฮะ auto ปั๊บนะ มันก็จะเลือก นักเตะ auto มาให้เลยนะเรานะฮะ แต่อันนี้ ไม่แนะนำครับ เพราะว่า <laughs> มันเราจะได้นักเตะที่แบบว่า มันไม่มันไม่ถูกใจฮะ ก็อันนี้แล้วแต่นะฮะ แต่ว่า มันไม่ work หรอกครับ โอเค ผมก็จะ reset ก่อนนะฮะ แล้วก็เราก็เลือกไปทีละตำแหน่งฮะ หรือเราจะเลือกจากตำแหน่งไหนก่อนก็ได้ฮะ สมมติผู้รักษาประตูนะฮะ เลือกใครดี สมมติผมเลือกฮูโกยอริสนะฮะ โอเค ใส่เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ กองหน้าครับ ใส่ใครดี แฮร์รี่เคนครับ มาแน่ครับคนนี้ อันนี้แล้วแต่เลยนะฮะ อยู่ที่เราวิเคราะห์เลยนะฮะ อ่า ซึ่งเดี๋ยวจริงๆมันก็จะมีทริคบ้างนะฮะในการเลือก แต่ว่าถ้าพูดแล้วมันก็อาจจะยาวนะฮะ ซึ่งแต่ไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่าเดี๋ยว อ่า ตัวเกมเนี่ยมันจะมีไอเทมสำหรับให้เรา รีทั้งทีมได้ใหม่นะ แต่ว่า ตอนนี้เราก็เลือกนักเตะที่เราอ่า ชื่นชอบที่เราคิดว่ามันจะมันจะโอเคฮะ ซึ่ง หลักง่ายๆที่จะต้องคิดก็คือว่าก็พยายามเลือกนักเตะที่ มีโอกาสที่จะเป็นตัวจริงมากที่สุดนะฮะ มีโอกาสเป็นตัวจริง แล้วก็โอกาสที่โดนเปลี่ยนออกน้อยนะ เพราะว่านักเตะเนี่ย คือคือมันมีกติกาของเกมอยู่นะฮะว่าถ้าลง ตั้งแต่ หกสิบ นาทีขึ้นไปเนี่ย หมายถึงว่าลงสนามเนี่ยฮะ หกสิบ นาทีขึ้นไปเนี่ยมันถึงจะได้สองคะแนนนะฮะ ถ้าลงไม่ถึงเนี่ยก็จะไม่ได้ หรือใครที่เป็นตัวสำรองแล้วถูกเปลี่ยนลงมา ส่วนใหญ่มันก็ไม่ถึงอยู่แล้วแหละนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้ให้เวลาเราเลือกนะฮะ พยายามเลือกนักเตะที่มันเป็นตัวจริงนะฮะ แล้วก็โอกาสโดนเปลี่ยนออกเนี่ยน้อยนะฮะ สองก็คือว่า พยายามดูโปรแกรมของแต่ละทีมนะว่า เอ๊ะ ทีมนั้นเนี่ยในนัดต่อๆไปเนี่ยมันต้องเจอใครบ้างอะไรเงี้ย เพราะว่า ในแต่ละ week เนี่ยพอหลังจากเราผ่านไปหนึ่ง week ปุ๊บ อ่า ทีนี้พออีก week ถัดมาเนี่ยเขาจะให้ สิทธิ์ในการเปลี่ยนตัวของเราเนี่ยฟรีนะครับหนึ่งตัวนะฮะ เปลี่ยนได้หนึ่งตัวนะครับ แล้วถามว่าเราเปลี่ยนมากกว่านั้นได้ไหมก็เปลี่ยนได้ครับ เพียงแต่ว่ามันก็จะมีเงื่อนไขครับ มันก็จะติดลบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะมามาอธิบายทีฮะ แต่คร่าวๆผมอยากจะแนะนำว่าให้เราเลือกนักเตะที่ที่อ่า เป็นตัวจริงนะฮะ เป็นตัวจริงของทีมนะฮะ ที่แบบได้ลงสม่ำเสมอจะอันนี้จะดีกว่านะฮะ แล้วก็ อ่าพยายามดูโปรแกรมของนักเตะนะฮะว่า ทีมของเขาเนี่ยจะเจอทีมอะไรบ้าง คือบางทีโอ้โหเจอทีมใหญ่ติดติดติดเงี้ย บางทีเราเลือกมาเงี้ยมันก็อาจจะอาจจะไม่เป็นผลนะ สมมติว่าสมมติว่าเราอยากได้กองหน้า อย่างเอเวอร์ตันเงี้ย สมมติว่าเรา จะเลือกลูนี่มาใช่ไหมฮะ แต่ว่าพอเราดูโปรแกรมปุ๊บโอ้โหเจอทีมใหญ่ทั้งนั้นเลยเงี้ย มันก็จะทำให้ คือพูดง่ายคือโอกาสการที่มันจะได้คะแนนอ่ะมันมันก็ยากนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงก็จะเลือก เลือกเลือกไปก่อนนะฮะ ผมก็จะเลือก อืม กองกลางฮะ ใส่ใครดี สมมติว่าผมใส่เล็กเส้นนะฮะ player ไปเลยฮะ อืมพวกสัญลักษณ์ตรงเนี้ยคือถ้าเป็นสีสีอย่างนี้นะครับ แปลว่านักเตะเนี่ยมันมีปัญหานะเนี่ยอย่างนี้ไหมครับมันจะมันจะขึ้นโชว์ว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ change of player next match นะฮะ เนี่ยฮะ ไหมฮะก็ จริงๆเราต้องตามข่าวสารข้อมูลของของนักเตะด้วยนะฮะว่าตอนนี้เป็นยังไงเจ็บอยู่ไหมอะไรเงี้ยนะจะกลับมาลงได้เมื่อไหร่นะเพราะไม่งั้นเนี่ยเราเลือกนักเตะไปปุ๊บแต่ว่านักเตะมันเจ็บเงี้ยพอถึงเวลาที่มันแข่งเงี้ยนักเตะไม่ได้ลงเท่าเท่ากับว่าเราเราเสียไปเปล่าๆเลยโดยที่เราไม่ได้คะแนนจากนักเตะตัวนั้นอย่างเงี้ยนะครับ เลือกมาเน่ละกันครับ กองหน้า อืม ใครดี ลูกากูไหม ใส่ไป มันก็จะใส่ใส่ไปก่อนนะครับ โอเค กองหลังครับ ใส่ไป โอเค ผมว่าเดี๋ยวดูอย่างนี้แล้วเดี๋ยวจะงงฮะ ไม่ใช่งงครับ มันจะเสียเวลานะ ผมก็จะสมมติผมเลือกแค่นี้ แล้วผมก็ auto pick ไป สมมติว่านี่คือนักเตะทั้งหมดที่ผม ผมเลือกเรียบร้อยแล้วนะฮะ พอเราเลือกเสร็จเนี่ยครับ เราก็ มากดตรงนี้ครับ enter score นะครับ ก็คือ confirm ฮะ ว่าโอเค เราได้เลือกแล้วนะครับ แล้วก็เขาจะให้เราตั้งชื่อทีมนะฮะ เราก็ตั้งชื่อทีมของเราไปนะฮะ อืม ผมก็จะตั้งชื่อทีมว่าอะไรดีนะ อืม ชื่อนี้นะครับ <coughs> Favorite ครับนะครับ โอเคครับ ติ๊กตรงนี้นะครับ แล้วก็ enter ไปเลยครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็จะได้เป็น อ่า อ่า เป็นนักเตะ ตามนี้แล้วนะฮะ นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราจะยังไม่มีลีก ถูกไหมฮะ เราจะมีแค่ตรงนี้ครับ อันนี้มันเป็น global league ก็คือว่ามัน มันจะเป็น ตำแหน่งในของเราฮะ ที่ อย่างเช่นคนที่เป็นแฟนคลับ นิวคาสเซิล เนี่ย ใครอยู่ที่หนึ่งที่สองที่สาม จะไม่ใช่ลีกที่เราสร้างขึ้นมานะ แล้วก็ นี่ก็จะเป็น ไทยแลนด์นะครับ ประเทศไทยเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่ เกม week week ที่หนึ่ง ซึ่งยังไม่เตะนะฮะ ตรงนี้มันจะยังไม่มีข้อมูลเลยนะครับ อันนี้ก็คือทั่วโลกนะฮะ ทีนี้ โอเคครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปแล้วก็ อ่า เดี๋ยวมันจะ งงนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปเนี้ยผมก็จะจบที่ ที่ ที่ตอนนี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย ผมจะทำ อ่า วิธีการเข้าลีก แล้วก็การสร้างลีกขึ้นมานะฮะ ผมก็จะเอาลีกที่ ที่ผมสร้างนะครับ เข้ามาเป็น อ่า ให้เพื่อนๆได้เข้ากันนะครับ เป็น ไอ ดี ลีกนะครับ ก็อยากให้ มาเล่นกันเยอะๆ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าจะมาอัปเดตเรื่องต่างๆให้ ให้อีกทีนะครับ แต่ตอนนี้ผมอยากบอกว่าให้เพื่อนๆนะครับ รีบสร้าง ไอ ดี นะฮะ เพราะว่ารีบสร้างทีมนะ เพราะว่าลีกมันจะ มันจะเตะแล้วนะฮะ ซึ่งลีกเนี่ยมันจะเตะในวันที่ อ่าวันที่สิบเอ็ดนะก็คือวันศุกร์นี้เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนควรจะสร้างลีกให้เสร็จ ผมว่าภายในวันที่เก้าน่าจะดีที่สุดนะฮะหรือหรือหลังจริงๆหลังจากนั้นก็ได้นะก็ไม่เป็นไรฮะเพียงแต่ว่าพอมันผ่านไป week นึงแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะเสียคะแนน week นึงตรงนั้นไปเปล่าๆนะฮะถามว่า week นึงเสียหายมากไหมก็มันก็ไม่เสียหายมากนะฮะเพราะว่าบางคนเนี่ย อ่าพอจบฤดูกาลเนี่ยคะแนนมันก็ห่างกันกันเยอะแยะก็มีนะฮะแต่ก็แต่ก็อยากให้เริ่มกันเร็วๆนะฮะแล้วก็มีเพื่อนก็ชวนเพื่อนมาเล่นนะครับ โอเคครับก็ยังไง ฝากไว้ด้วยนะครับชวนกันมาเล่นเยอะๆครับเกมนี้มันสนุกจริงๆครับผมว่าคือคนที่เล่นอยู่เนี่ยจะรู้นะครับว่ามันมันสนุกนะครับแล้วก็ คือปกติที่บางคนเล่นได้แป๊บหนึ่งแล้วก็เลิกเล่นเป็นเพราะว่าหนึ่งเขาเล่นแล้วเขาไม่มีเพื่อนซึ่งเกมเนี้ยพอมันไม่มีเพื่อนมันก็ไม่มันนะฮะถ้าเราอยากเล่นสนุกสนุกเนี่ยเนี่ยผมก็เลยมาสร้างขึ้นเพื่อที่จะดึงทุกคนมาเล่นด้วยกันนะครับ ซึ่งผมก็มีเพื่อนๆที่ก็เล่นกันอยู่นะฮะ โอเคครับยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ รีบสร้างทีมนะครับแล้วมาเจอกันครับแล้วเดี๋ยวเรามาโม้กัน โอเคสวัสดีครับ